เมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับ เราอาจจะได้ยินข่าวว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยครับเกิดจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับทำกันเป็นขบวนการ ซึ่งกลุ่มบุคคลเนี่ยมีความเชื่อทางไสยศาสตร์นะครับ ก็มีวิธีการคือเอาเด็กที่มีความบริสุทธิ์เนี่ยครับไปตัดเหล็กไหลนะฮะอันนี้ก็เป็นพิธีของเขานะครับ คือพิธีตัดเหล็กไหลนะครับ เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ครับน่าจะมีผู้ก่อเหตุเป็นขบวนการนะครับ แล้วก็มีจอมขมังเวทเนี่ยคนหนึ่งนะครับเป็นผู้วางแผนนะครับ ก็จะมีการจ้างจัดหาเด็กนะครับ เด็กบริสุทธิ์เนี่ยเพื่อเข้าร่วมพิธีนะครับ ให้ผลตอบแทนถึง 10 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยังมีการระบุว่าบุคคลคนนี้นะครับ มีการสมรู้ร่วมคิดกับสื่อใหญ่นะฮะ นอกจากนั้นก็ยังระบุอีกนะครับ รูที่เกิดจากศพเนี่ยครับด้านหลังเนี่ย อันเนี้ยรูเนี่ยน่าจะมาจากการสะกดวิญญาณนะครับ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมไม่เชื่อเลยนะครับ ไม่มีความเชื่อถือเลยนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ ผมมี 5 เหตุผลนะครับ เหตุผลแรกเนี่ยครับ สิ่งที่พูดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ พูดมาลอยๆนะครับ ไม่มีพยานนะครับ ไม่มีบุคคล ไม่มีหลักฐานที่จะมาสนับสนุนเลยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือเปล่านะฮะ ดังนั้นนะครับ อันนี้คือเหตุผลแรกที่ผมไม่เชื่อนะครับ เหตุผลที่2นะครับ บุคคลคนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เคยระบุแล้วนะครับว่าน้องชมพู่ตายเนี่ยน่าจะเกิดจากถูกก้านมะยมฟาดนะครับ ซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วก็มีนักวิชาการหลายท่านมาเห็นแย้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ บุคคลนี้ก็บอกว่าจะไม่ยุ่งกับคดีชมพู่ จะขอยุติคดีชมพู่ต่อไปนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็โผล่มาอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่2ที่ผมไม่เชื่อนะครับ เหตุผลที่3นะครับ วันที่ตำรวจแถลงเนี่ยตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำของแพทย์ผู้ชันสูตรนะครับ ระบุว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังน้อยกว่าการเน่าอวัยวะภายในนะครับ เนื่องจากผิวหนังขาดน้ำทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ก็แปลว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร แล้วถามว่าไอ้พิธีตัดเหล็กไหลเนี่ยมันต้องไปให้เด็กขาดน้ำขาดอาหารเลยเหรอนะครับ มันเข้าพิธีมันต้องขาดต้องอดน้ำอดอาหารเหรอนะฮะผมก็ยอมมองว่าจะเข้าพิธีมันก็คงไม่ต้องอดอาหารอดน้ำหรอกนะฮะไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ประเด็นที่4เนี่ยครับเขาบอกว่ามีค่าจ้างนะครับ มีผลตอบแทนเป็นเงินถึง 10 ล้านบาท ในยุคนี้นะครับ การจ้างลักพาตัวเด็กเนี่ยมันต้องจ้างกันถึง 10 ล้านบาทเลยเหรอฮะแล้วในชุมชนกกอกเนี่ยนะครับมันจะจ้างกันถึง 10 ล้านบาทเลยเหรอฮะผมมองดูนะ ยุคนี้เอาจ้างฆ่าคนตายเนี่ยผมว่าล้านเดียวเนี่ยก็หรูแล้วนะครับล้านเดียวก็หรูแล้ว มันไม่ต้องจ้างกันถึง 10 ล้านหรอกครับ ไม่น่าเชื่อถือนะครับ ใครจะไปจ้างลักพาตัวเด็กถึง 10 ล้าน เป็นไปไม่ได้ครับ ประเด็นที่5นะครับเหตุผลสุดท้ายเนี่ยที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับถ้าพิธีกรรมนี้มีอยู่จริงนะครับผมอยากให้ใครก็ได้ที่เคยผ่านพิธีกรรมเนี่ยมาบอกผมหน่อยนะครับเพราะผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะมีอยู่จริงนะครับไอ้พิธีตัดเหล็กไหลเนี่ยครับแล้วต้องเอาเด็กบริสุทธิ์เนี่ยไปเข้าพิธีนะฮะ แล้วก็มีการเจาะรูข้างหลังหรือเปล่านะครับเพื่อสะกดวิญญาณเนี่ยผมว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะฮะมีพ่อแม่เด็กที่ไหนจะยอมให้เด็กไปเข้าพิธีนะครับหรือว่ามีการลักพาตัวเด็กที่ไหนยังไม่เห็นมีนะฮะก็มีที่นี่ที่เดียวนะฮะที่ว่าเด็กหายตัวไปนะครับหรือว่าที่อื่นมีเด็กหายตัวไปแล้วก็มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะถูกขบวนการนี้ลักพาตัวไปนะครับอันนี้ก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่นะฮะยังไม่มีการยืนยันนะครับดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ครับมันไม่น่าเชื่อถือนะฮะยังไงก็ตามนะครับการที่จะรู้ได้นะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่คงต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจับคนร้ายให้ได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมว่าผลการวิเคราะห์ทุกอย่างนะครับแล้วก็สาเหตุการตายของน้องเนี่ยก็น่าจะออกมานะครับให้ทุกคนได้ทราบอย่างแท้จริงครับ